ทำไมพวกคุณสองคนถึงบริการลูกค้าแบบนี้เนี่ย
ก็ดูสภาพตัวเองสิ แต่งตัวแบบเนี้ย เขาไม่ได้เรียกว่าลูกค้าหรอกนะคะ
เขาเรียกว่า ชาวสวนยังไงล่ะ
เหมือนไอ้พวกกรีดยางเลยวะ
เดี๋ยวฉันจะคอมเพลนพวกคุณสองคน
อันซ้าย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 
เออ
อันช่วยหน่อยช่วยหน่อยซ้ายมือซ้ายมือเร็วเร็วเร็วจะตายแล้วเนี่ย
เออตามมาแล้วเนี่ย
ไปขวาไปขวาไปขวา ขวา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 อันตีมันสิเร็ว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  โอ๊ย เร็วเร็วอันสีแดงสีแดง
อะไรวะ
น้องคะ น้อง พี่ขอเปิดห้องหน่อยค่ะ
จะเอาแบบไหนล่ะ
ซ้ายซ้ายซ้ายเออเข้ามาแล้วมาแล้ว
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยแล้ว
เออมาแล้วเนี่ย
ไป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 ตรงนี้
น้องคะ พอดีว่าพี่มาจากบ้านนอก น้องพอมีห้องราคาถูกๆไหม
ตายจนได้เลยเนี่ย คุณคะ แหกตาดูด้วยนะคะ โรงแรมของเราเนี่ยจะมีห้องราคาถูกได้ยังไง ถ้าเกิดว่าอยากพักที่นี่เนี่ย ก็จ่ายมา800ถ้าไม่มีปัญญาจ่ายเนี่ยก็ไปหานอนแถวหน้าโรงแรมนู่นไป เสียอารมณ์จริงเลยเนี่ย
เออพี่คะ ถ้าพี่อยากได้ที่พักเนี่ย พี่ก็ไปหาเงินมาก่อนเนาะ เพราะที่นี่ไม่ใช่วัดหรือว่าศาลาข้างถนนค่ะ
อ๋อแกนี่ก็พูดถูกเหมือนกันนะเนี่ย อย่าไปสนใจมันเลยเล่นเกมต่อดีกว่า
น้องคะ แล้ว ห้องอาหารไปทางไหนล่ะคะ
ทำไมวันนี้เจอลูกค้างี่เง่าแบบนี้เนี่ย นู่น อยู่ทางนู้น
ค่าห้องเนี่ย ยังไม่มีปัญญาจ่ายเลย จะมีปัญญาไปซื้อกินอาหารหรูๆในโรงแรมเหรอ คุณคะ ฉันแนะนำให้คุณเนี่ย ไปซื้อกินอาหารตามสั่งข้างถนนดีกว่านะคะ จะได้ไม่ต้องไปขอให้เขาลดราคาให้
ทำไมพวกคุณสองคนถึงบริการลูกค้าแบบนี้เนี่ย
ก็ดูสภาพตัวเองสิ แต่งตัวแบบเนี้ย เขาไม่ได้เรียกว่าลูกค้าหรอกนะคะ เอ๊ะแถวบ้านเขาเรียกว่าอะไรนะโม
เขาเรียกว่าชาวสวนยังไงล่ะ
เออใช่ เหมือนไอ้พวกกรีดยางเลยวะ
อันเข้าเกมต่อดีกว่าอย่าไปสนใจมันเลย
เออ โม เมื่อเช้าแม่บ้านทำความสะอาดห้องพักของลูกค้า เจอเงิน 2,000 บาท เราไปกินชาบูกันเนาะ
ดีเหมือนกันนะแก เพราะว่าฉันเนี่ยไม่ได้กินชาบูมาตั้งหลายอาทิตย์แล้วอะ แก นั่นมันผู้หญิงคนเมื่อเช้านี่ ทำไม ถึงมานั่งอยู่ที่ห้องอาหารล่ะ
แกรีบเข้าไปไล่มาเลยนะ เดี๋ยวถ้าลูกค้าของโรงแรมเข้ามาทานข้าวในห้องอาหารเนี่ย เขาจะกินไม่ลงเอา
นี่คุณคะ ถ้าเกิดว่าคุณไม่สั่งอาหารมาทานเนี่ย ก็เชิญออกไปนั่งข้างนอกด้วยนะคะ เพราะว่าที่นี่เนี่ย คือห้องอาหารเฉพาะลูกค้าของโรงแรมอะค่ะ
คนอะไรหน้าไม่อาย ถ้าไม่มีเงินจะซื้อกิน แล้วจะมานั่งที่ห้องอาหารทำไม หน้าด้านจริงๆ
ฉันนี่สงสัยจริงๆเลยนะว่า พวกคุณสองคนทำงานที่นี่ได้ยังไง พูดจาก็ไม่ดี แถมยังบริการลูกค้าแย่อีก เดี๋ยวฉันจะคอมเพลนพวกคุณสองคน
คอมเพลน <laughs> งั้นแกก็รีบไป complain เลยนะอีบ้านนอก แกคงไม่รู้สินะ ว่าพี่สาวของฉันเป็นหัวหน้าฝ่ายบุคคลของที่นี่ แกจะ complain อะไรก็เชิญเลยค่ะ แต่ก่อนที่แกจะ complain เนี่ย แกช่วยใช้จ่ายเงินที่โรงแรมนี้ก่อนเนาะ อย่างเช่น ซื้อน้ำอะไรสักขวดแบบเนี้ย ไม่ใช่ว่าจะเดินหลงทางเข้ามา แล้วจะมา complain นู่น complain นี่ ฉันละเบื่อจริงๆเลยคนแบบเนี้ย
อัน งั้นเอาแบบนี้ละกัน ฉันเนี่ยมีน้ำอยู่ขวดหนึ่ง เดี๋ยวฉันให้คุณแล้วกันนะ เพราะว่าฉันดูจากการแต่งตัวของคุณแล้วเนี่ย คงจะเสียดายเงินแย่เลย
หัวเราะเสียงดังอะไรกันขนาดนั้น เกรงใจลูกค้าบ้างสิ
ก็อีบ้านนอกนี่นะสิพี่ ห้องก็ไม่เปิด ข้าวก็ไม่สั่ง ไล่ยังไงก็ไม่ไป แถมจะมาคอมเพลนพวกฉันสองคนอีก พูดแล้วก็ตลก พี่ช่วยไล่มันไปหน่อยสิ
คนแบบเนี้ยพี่เจอมาเยอะแล้ว นี่คุณ ถ้าไม่คิดจะใช้บริการของโรงแรม ก็เชิญไปนั่งที่อื่นค่ะ คุณคะ
ดูมันสิโม ยังจะมามองหน้าอีก สงสัยอยากดื่มน้ำอีกรอบ
ได้สิอัน เดี๋ยวฉันเนี่ย จะไล่สาบมันออกไปเอง
อยู่เดี๋ยวนี้นะ พวกเธอสองคนทำอะไรลงไป รู้ตัวไหม
อะไรของพี่เนี่ย พี่จะมาเสียงดังใส่พวกฉันสองคนทำไม
พวกแกรู้ไหมว่าเขาเป็นใคร เขาคือประธานบริษัท เจ้าของโรงแรมนี้
คุณหลง คุณรีบเตรียมรถให้ฉันหน่อย ฉันอยากรู้จริงๆว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับโรงแรมนี้
ยังไม่รีบขอโทษอีก
ไม่ต้องขอโทษฉันหรอก เอาเวลาที่จะยกมือมาขอโทษฉันเนี่ย ไปเก็บข้าวของของพวกคุณ แล้วก็ไปเซ็นใบลาออกซะ
พี่นุ่น พี่ช่วยฉันนะ
คุณเมย์คะ
มันไม่ได้หมายถึงแค่พวกคุณสองคนนะ แต่มันรวมถึงคุณด้วย เชิญ